สวัสดีค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะสำหรับหุ้นรายตัวนะคะ ก็ขอเริ่มที่บริษัท DOHOME ก่อนนะคะ ก็เราประมาณการเรื่องของกำไรของไตรมาส 2 ของ DOHOME นะคะทำได้ค่อนข้างดีนะคะแล้วก็ดีกว่าไตรมาสแรกด้วย และน่าจะเป็นไตรมาสที่สูงสุดเมื่อเทียบกับทั้งปีนะคะ ประเมินกำไรปกติอยู่ที่ 620 ล้านบาทนะคะ เพิ่มขึ้น 14% เทียบกับรายไตรมาส แล้วก็ 324% เทียบกับรายปีนะคะ ก็มีผลในเรื่องของตัวรายได้นะคะ อยู่ที่ 6,380 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 4% เมื่อเทียบกับรายไตรมาส แล้วก็ 38% เทียบกับรายปี ขณะที่ตัว Margin ขยับดีขึ้นเช่นกันอยู่ที่ 22.3% นะคะ ก็เทียบกับไตรมาสที่แล้วที่ 21.7 นะคะ สาเหตุที่เพิ่มขึ้นนะคะในส่วนของตัวรายได้ก็มาจากเรื่องของกลุ่มลูกค้าหลักยังทำได้ดีนะคะ ประโยชน์จากงบประมาณภาครัฐนะคะ ก็ยังมีสนับสนุนในเรื่องขององค์กรภาครัฐอยู่ แล้วก็มีกลุ่มลูกค้าจากการซ่อมแซมที่ยังเห็นการเติบโต รวมถึงเรื่องของการเปิดสาขาใหม่นะคะ ก็ยังเห็นกำไรหลังจากการเปิดสาขา อย่างเช่นจังหวัดสุรินทร์นะคะ แหลมฉบังชลบุรี มาบตาพุด แล้วก็ล่าสุดนะคะที่สาขาบ่อวินที่ชลบุรี ก็ค่อนข้างได้รับการตอบรับดีนะคะ ภายในเดือนถึง2เดือนเนี่ยก็มีกำไรเข้ามาแล้วสำหรับไตรมาสใหม่ สำหรับ สาขาใหม่นะคะ ก็ทำให้เรื่องของตัวรายได้ยังเห็นการเติบโตนะคะ แล้วก็ตัว Margin ที่ขยับขึ้นส่วนหนึ่งมาจากเรื่องของการใช้กลยุทธ์ในการให้ผลตอบแทนกับทีมขายนะคะ เน้นสินค้าที่มี Margin ดี ในทั้งแบบสินค้าทั่วไปแล้วก็ตัว House Brand นะคะ ก็ทำให้ตัว Margin ยังขยับได้ดีอยู่นะคะ ก็เห็นตัว percentage ของตัว House Brand เนี่ยยังคงระดับที่ 16% อยู่นะคะ ส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของตัว Supplier นะคะ มีการส่งสินค้าของ Supplier ผ่าน DC ด้วยนะคะ ก็คือ save เรื่องของต้นทุนไปได้อีกเช่นกันนะคะ ก็ทำให้เรื่องของตัว Margin ขยับได้ดี เมื่อเทียบกับรายไตรมาส แล้วก็ดีค่อนข้างมากเมื่อเทียบกับปีที่แล้วที่ทำได้เพียง 14.9% นะคะ มาดูเรื่องของตัว Same Store นะคะ Same Store Sale ของไตรมาสนี้สูงอีกครั้งหนึ่งนะคะ อยู่ที่ระดับ 25-27% นะคะก็ถือเป็นไตรมาสที่สูงจากอดีตอีกแล้วนะคะแล้วก็ดีกว่าไตรมาสแรกที่ทำได้ 22.5% นะคะก็ความต่อเนื่องจากแรงซื้อที่เกิดขึ้นนะคะส่วนหนึ่งนะคะแล้วก็ส่วนหนึ่งจากฐานต่ำในช่วงของปีที่แล้วที่มีเรื่องของตัวล็อกดาวน์เข้ามาในเดือนเมษายนนะคะทำให้ตัวยอดขายของปีที่แล้วอาจจะ soft ลงจากตัว Same Store นะคะ ขณะเดียวกันเนี่ยทาง DOHOME เองก็มีแผนที่จะกระตุ้นยอดขายในทุกทางนะคะด้วยกลยุทธ์การขายที่เข้าถึงกลุ่มลูกค้าในทุกระดับนะคะรวมถึงเรื่องของการขายออนไลน์ด้วยนะคะก็เราปรับเรื่องของราคาเหมาะสมใช้ของปี 65 นะคะอยู่ที่ 32 บาทด้วยวิธีการ DCF นะคะก็มองว่าเป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจในแง่ของการเก็งผลประกอบการของไตรมาส 2 นะคะขณะที่ต้องติดตามเรื่องของไตรมาส 3 นิดนึงเพราะว่าในกลุ่มเองเนี่ยก่อสร้างจะมีเรื่องของseasonal เรื่องของ low season ของฤดูฝนอยู่ก็อาจจะทำให้ Q3 อาจจะไม่โดดเด่นนักนะคะ ค่ะมาต่อที่หุ้นถัดไปเลยค่ะ
ครับก็สวัสดีนะครับสำหรับผมวันนี้มาอัปเดตใน บทวิเคราะห์ของ KBANK นะครับเมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ KBANK ช่วงบ่ายมีการรายงานเรื่องการทำสัญญา Bancassurance ใหม่นะครับกับตัวเมืองไทยประกันชีวิตนะครับก็ภาพรวมนะครับสิ่งที่แตกต่างไปเนี่ย มี2ส่วนด้วยกันนะครับอันแรกก็คือ KBANK จะได้รับรายได้นะครับเพิ่มขึ้นมา2ก้อนนะครับก้อนแรกเนี่ยมันเป็นรายได้ที่จากการที่เมืองไทยประกันชีวิตนะครับจะเข้ามาเป็น Exclusive นะครับ สำหรับการขายประกันภัยผ่านช่องทางต่างๆของทาง KBANK แล้วก็บริษัทย่อยนะครับก็จะทำให้มีมูลค่าตรงนี้เนี่ยประมาณ 12,700 ล้านบาทนะครับก็ทยอยรับรู้ตามอายุสัญญานะครับ10 ปีตกปีนึงก็เฉลี่ยประมาณ 1,270 ล้านบาทนะครับแล้วก็จะมีperformance bonus นะครับถ้า KBANK สามารถมีการขายประกันภัยจนเบี้ยประกัน ทะลุตามเป้านะครับเขาก็จะมีโบนัสออกมาเหมือนกับช่วงปลายปีนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผลบวกดังกล่าวบางส่วนก็จะถูกชะลอลงไปนะครับจากการ รับรู้รายได้ผ่านงบกำไรรวมนะครับที่จะน้อยลงนะครับเพราะว่า KBANK เนี่ยยังมีการถือหุ้นในเมืองไทยประกันชีวิตที่เป็นตัว holding นะครับ 51% นะครับก็ทำให้มี effective holding ในเมืองไทยประกันชีวิตเนี่ยอยู่ประมาณ 38.25% นะครับดังนั้น ทุกบาทที่รายได้ฝั่งแบงก์เพิ่มขึ้นเนี่ยรายค่าใช้จ่ายของเมืองไทยประกันชีวิตก็จะเพิ่มขึ้นในสัดส่วนที่เท่ากันนะครับแต่ว่าถ้าสุทธิแล้วเนี่ยถ้าคิดตามสัดส่วนรับรู้ค่าใช้จ่ายนะครับตัวของ KBANK ยังมีกำไรเนี่ยสุทธินะครับเฉลี่ยออกมาเป็นผลบวกเนี่ยอยู่ที่ปีละ627ล้านบาทนะครับก็จะเริ่มตั้งแต่ปี2565เป็นต้นไปนะครับนอกจากนี้เนี่ยผู้บริหารยังให้น้ำหนักกับเรื่องของการดำเนินงานร่วมกันนะครับที่จะมีประสิทธิภาพมากขึ้นพอมีการทำ Exclusive Channel ที่เป็นความเป็นสัญญาที่ชัดเจนนะครับการพัฒนาต่อในเรื่องของระบบหลังบ้านระบบ IT ก็จะมี ประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็นอกจากนี้ก็ยังมีในเรื่องของการขีดตัว ผลิตภัณฑ์นะครับที่ครอบคลุมสัญญา Bancassurance เนี่ยก็จะไม่รวมถึงตัวพวก Non Life นะครับซึ่งจะทำให้ KBank เนี่ยสามารถที่จะขยายตลาด Non Life ให้กับผลิตประกันภัยเจ้าอื่นได้นะครับอาจจะเป็นการทำผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆซึ่งจะช่วยให้ Market Share ของ KBank ในตลาดนี้เนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับราคาหุ้นช่วงบ่ายวันศุกร์น่าจะเกิดจากที่อ่อนตัวนะครับจากแรง Sell on Fact เพราะว่าการปรับโครงสร้างครั้งนี้เนี่ยมันไม่ได้มีการ book one time gain นะครับจากการขายหุ้นเหมือนกับกรณีของ SCB นะครับเพราะ KBank ก็ยังถือหุ้นในเมืองไทยประกันชีวิตในสัดส่วนนี้เท่าเดิมนะครับแล้วก็ดังนั้นผลบวกก็จึงไม่ได้เยอะมากนะครับแต่ว่าในภาพรวมเรามองว่า KBank ก็ยังมีความน่าสนใจนะครับจากพัฒนาการหลายๆส่วนนะครับในการทำตลาดพวกสินเชื่อ รายย่อยนะครับที่จะเห็นพัฒนาเห็นการเติบโตที่ค่อนข้างชัดเจนแล้วก็ผลดำเนินงานไตรมาส 2น่าจะลดตัวลง Q on Q ตามภาพอุตสาหกรรมนะครับแต่ว่าตั้งแต่ไตรมาส 3 ไปก็จะกลับสู่ภาวะปกตินะครับเราเลยยังคงคำแนะนำซื้อนะครับแล้วก็ให้มูลค่าพื้นฐานที่180 บาทเช่นเดิม upside ตรงนี้ประมาณ 51.9% นะครับก็ยังคำแนะนำซื้อสำหรับ KBank นะครับเท่านี้ครับสวัสดีครับ
แฟนเพจหยวนต้าที่รับชมผ่านทาง YouTube อย่าลืมกดไลค์เพื่อให้กำลังใจพร้อมกับกดปุ่ม Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ สำหรับแฟนเพจหยวนต้าที่รับชมผ่านทาง Facebook อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสำคัญจากทางเรา และที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่ม See First เพื่อรับการแจ้งเตือนนะคะ